สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนถามว่าแม่ขา เขาผู้ชายเขารวยมาก ทำไมเขาไม่ให้เงินหนู หนูจะทำยังไง เปิดมากก็เห็นหน้าอุวิริยะอุลนาย เศร้าดู จับจับไปเถอะ ของบ่เป็นแต่สิแตก จับจับเข้าคุกโลดลุงน่ะ บางลุงน่ะ จับเข้าคุกเถอะ หน้าด้านหน้าทนเจ็ดปีแล้ว จับได้ก็จับ แม่ แม่คนละลุงเอาตี เออ จับแม่มันเบิดสุลุงพระเดชเป็นลุง จับมันเบิดโหลด วุ่นวาย อย่าจับคนเดียวคือลุงกำนันยงยศค่ะ เพราะว่าเขาหล่อเขายั่วเย ฉันกำลังหวังอยู่นะว่าสักวันหนึ่งฉันอาจจะได้เขามาครอบครอง แต่ก็ไม่รู้แหละแล้วแต่บุญวาสนาต่อกัน ถ้าเรามีวาสนามีบุพเพต่อกันเขาก็จะได้เขามาครอบครองค่ะ ฉันเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัว ฉันก็มากหลายลุงโพดมากนั่นมากอาเซียหมดฉันมากขึ้นสิตาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฉันก็เจียมตัวเอง ฉันก็ได้แค่ชอบเขา แล้วเขาอยากเย่เย่ฉันไหม เขาอยากเซิงฉันไหมก็ไม่ ฉันก็ไม่ได้หน้าด้านหน้าทน ฝืนทนบังคับ ผู้ชายให้เย่เย่ฉันหรอก ฉันเป็นคนมีศักยภาพ ถ้าคนบ่ฮักฉัน ฉันก็จะบอกล่าเขาบ่แม่นว่าบ่ฮัก คนสร้างเฮาหลาย เฮาก็สิยังยืนปั้นหน้าเฮ็ดหน้าละห้อยอยู่ บ่แม่นฉัน ฉันบ่แม่นคนหน้าด้าน เขาบ่มักก็คือบ่มัก เขาอยาก ลองผู้หญิงคนอื่นก็เป็นเรื่องของเขา เราไปบังคับเขาไม่ได้ ตัวเขาจิตใจเขาจิตวิญญาณของเขา เราไม่ใช่คน บ่เป็นแต่สิแตก บ่หลายบ่ได้ดอกเขาสิด่า บ่ได้น้อยเดียว แม่นเว้าหลายก็บ่สำนึกดอก แต่ว่าเลยบ่อยากเว้า เราไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์ไหมเวลาเรารักผู้ชายคนใดคนหนึ่ง เฮาบ่รู้ว่าเฮามีสิทธิ์บ่เฮาบ่รู้ว่าผู้หญิงเขาแถวนี้อีกประมาณจักร้อยคนเฮาบ่รู้ เฮาก็ทำได้แค่ดีที่สุดถ้าเขาบ่แช่ตามองเฮา บ่ได้สนใจเฮาเฮาก็ต้องหนีต้องไปหาจุดเป้าหมายใหม่ บ่แม่นว่าสิยืนบังคับ โชว์ความ ทุกอย่างที่ตัวเองมีงัดออกมาหมดคือมึงหมดทุกมุกแล้วอ่ะมันก็ไม่เอาเราอ่ะทำไงอ่ะ คือเขาอย่าไปเป็นเขาเขาต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะแม่นว่าสิหกเจ็ดปี ผัวเขาสิเท่เฮาเฮาก็บังคับเขาอยู่นั่นน่ะ มันทุเรศ บ่ได้ว่าพี่ประยุทธ์เด้อแต่ว่าพูดความจริง คนสร้างแตกวื่นๆห้างแตกกันเขาเล่น Facebook แค่เราเปิดใจเรามาอ่านคอมเมนต์มาอ่านกระแส ต่างๆวิพากษ์วิจารณ์บ้างนิดนึงเขาสิรู้เลยว่าอู้กูมันเนี่ยบ่สมควรจะยืนอยู่แบบนี้แล้วสิเอามือเนี่ยตีอีโมเจ้าของอยู่เสียตีอยู่เสียเอาไฟเนี่ยซุ้มมอยเล่น เพราะเรารู้แล้วว่าเราไม่เหมาะสมที่จะยืนอยู่ตรงนั้น ให้ถือเขาด่าหาจะแตกยังรวยก็รวยพอแห้งแหละฉันน่ะ ไปนอนใส่เงิน นอนพึงจีมีอยู่ชายหาดที่บ่มีความสุขกว่าวะ จิแม่คนประนามเด็กคนด่าอยู่งี้ แม่คะทำไงให้ฝรั่งเลือก เลิกเอาดิวโดกระทุ้งหูดากหนูสักทีกูสร้างสร้างมาคนทุ่งหูดากมีวิธีไหมคะธนวัฒน์ ไม่มีวิธี ธนวัฒน์ไม่มีวิธีแก้ตัวนี้ มันเป็นรสนิยมเขา เขามักเอาดีโดแทง your asshole อ่ะ คือเขามักแบบนั้นเจ้าสิไปเปลี่ยนบ่ได้เจ้าจะเปลี่ยน กระเทยที่แปลงเพศไม่ให้เป็นผู้ชายมันก็บ่ได้ อีหยังที่สุดเกินความสามารถเฮาเฮาบ่มักเฮาต้องเลิก เฮาต้องเลิกไปก่อน เฮาอย่าไปฝืน เราไม่ชอบเราต้องรักตัวเองให้มากๆเราอย่าไปทุ่มเทแล้วก็แขวนชีวิตไว้บน หำอันเดียว ฮักเจ้าของหูดากเจ้าของบ่ไหวต้องบอกพอก่อน พอก่อนตัวเรา พูดเธอพูดเป็นไหมธนวัฒน์ พอก่อนตัวเราพอก่อนดากเราเธอพูดเป็นหรือเปล่า ถ้ากลัวเขากระทุ้งดากก็กระทุ้งมันกับเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดบอกว่าขันยามันทุ่งดากเจ้าเจ้าทุ่งขึ้น ให้มันได้รู้เลยกูรู้สึกแบบใดมันก็รู้สึกแบบนั้นแหละทุ่งแห้งๆบ่ต้องไปใส่ lubricant เจ้าบ่ต้องไปใส่น้ำหล่อลื่น บ่ต้องไปใส่เคบาย ทุ่งดากมัน มึงเจ็บแบบนั้นกูก็เจ็บแบบนี้คือกันจักไรมันก็เศร้าล่ะ คนไหนที่ถามว่าเอ่อสีผึ้งมหาเสน่ห์ของเขมรเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทบ่ต้องไปแค่ราคาว่าแพงบ่แม่ อย่าไปคิด เงินพันเก่าถ้าเทียบเท่าสิ่งที่เฮาได้มาบอกเลยว่าในความรู้สึกฉันนะ แม่นแต่รับละแสนฉันก็เอาเพราะว่าฉันได้หลายสิบล้านจากผู้ชายก็ย้อนสีเผิงย้อนของดีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันของฉันเขาว่าตัวใดดีอยู่มุมใดในประเทศไทยฉันไปเบิด ไปเอามาลองเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเป็นคนมีศรัทธาเรื่องนี้บ่มีไผมาห้ามความศรัทธาของฉันได้ฉันก็บ่สามารถบอกได้ดอกว่าเออมันเป็นย้อนนั่นนี่บ่แม่นคือตำบักหุ่งแม่นบ่อ่ะเป็นย้อนปลาแดกเป็นย้อนผงชูรสเฮาค่อยได้รสนี่เป็นย้อนน้ำตาลเฮาได้เล็กได้แลกความหวานออกมาอ่ะเป็นย้อนบักพริกเฮาค่อยได้ความเผ็ดอันนี้มันบ่สามารถพิสูจน์ได้แต่ด้วยหัวใจของฉันที่ว่าเกิดมากับสิ่งเหล่านี้และฉันต้องการทำให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องการได้ของที่ดีที่สุดมาให้พวกเฮา ทุกคนบูชาไปเลยค่ะบ่ต้องไปบ่ต้องไปคิดหลายพันเก้าเทียบเท่า เจ้าไปถอนทุนคืนมื้ออื่นนี่ เจ้าได้ห้าหมื่นเจ้าก็คุ้มสุดคุ้มแหละ เอาไปเลย รีวิวอยู่หน้าไทม์ไลน์นะคะไปอ่านนะคะ เยอะแยะมากมายพยายามเอาลงอยู่แต่ว่าเป็นคนหัวโบราณบ่ค่อยเฮ็ดหยังบ่ค่อยเป็นเป็นแม่ค้าแบบสบายๆเป็นแม่ค้าง่ายๆ แบบว่าเอาของมาปล่อยผู้ใดซื้อก็ส่งไปให้เขาแค่นั้นนะคะสิบ่ได้มานั่งเฮ็ดการตลาดเวอร์วังผู้ใดที่ติดตามฉันสิรู้ว่า ฉันบ่แม่นคนเก่งด้านนี้แล้วก็เอาแค่ของมาให้บูชากันแค่นั้นนะคะ เอาไปเลขค่ะเหลือตอนนี้ก็คือสีผึ่งมหาเสน่ห์คอมเมนต์สูตรโบราณเอาไปโหลด เอาไปล่องเบิงคันบ่เชื่อฉันนะบ่มีหยังเสียหายดอกพันเก้าถือว่าได้ทำบุญกับครูบาอาจารย์พร้อม เพราะว่าเงินส่วนหนึ่งผู้ขาก็ไปถวายวัด แล้วก็หาเจ้าได้ไปสร้างเอ่อศาลาสร้างนั่นสร้างนี่ซื้อนั่นซื้อนี่เข้าวัดนะ ถือว่าเจ้าได้ทำบุญไปในตัวเจ้าเอาไปล่องเมืองโลดนะ เป็นหยังค่อยให้บูชาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ ให้พวกซุ่มเจ้าน่ะไปเอาเงินเขา ไปขอเงินเขาโดยที่เขาพอใจอาจจะบ่ต้องหลาย อาจสิคนละสามหมื่นหรืออาจจะคนละหมื่น คนละหมื่นห้าคนเดือนหนึ่งเจ้าได้ห้าหมื่นเจ้าบ่ต้องไปเฮ็ดงานให้มันเมื่อย อันนี้เว้าตาเฮาอย่าดราม่าข้อยบ่ได้บอกให้คนขี้คร้าน เจ้าก็รับจ็อบของเจ้าต่อไป เจ้าทำงานอบตเจ้าทำงานต่อไป แต่การที่เจ้ามานั่งขอเงินผู้ชาย คนละหมื่นห้าคนเจ้าได้ห้าหมื่นสิบคนเจ้าได้เดือนหนึ่งแสนบาท เจ้าบ่ต้องเฮ็ดอีหยังอีกเลย แค่เจ้านั่งบริหารเวลาให้มันดีๆ สามารถตอบคำถามเขาได้ สามารถคุยกับเขาได้ เขาโทรมาสามารถรับโทรศัพท์ได้ เพราะว่าบ่มีผู้ชายเคียงข้างเฮา ถ้าจะมีผัวมื้อใดมืดมา มันอาจจะเห็นเจ้าเดือนละสามหมื่นผัว เดือนละสี่หมื่นห้าหมื่นหลายสุดสองแสน แต่มันโขกสับเจ้ามันเซิงเจ้าจนจีมีเจ้าบันจึงสิสู้ <laughs> เจ้าก็คิดเอา เจ้าอยากมีชีวิตแบบนั้น หรืออยากมีชีวิตที่อิสระสะดวกสบาย อาจจะไปเช่าบ้านเช่าคอนโดอยู่เดือนละแสน โดยบ่ต้องได้ใช้สมองหยัง เจ้าเฮ็ดได้ ถ้าเจ้ามีสติปัญญา เจ้ามีของดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไป เจ้าไปลองเฮ็ด แล้วก็ได้สูตรข้อยไป กมลชนกผู้ชายทำงานหนักมาก ไม่ค่อยมีเวลาตอบเราทำไงดีคะแม่อะกมลชนกเธออย่าเราต้องมีความฉลาดนิดนึงลูก น้องกมลชนก เขาทำงานดีแล้วที่เขาทำงาน แล้วก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยที่ว่าบ่มีเวลาตอบเฮาบ่เป็นหยัง ดังนั้นเฮาก็ต้องเปิดใจไปมีคนอื่นอีกเฮาอย่าไปรอผู้ชายแค่คนเดียว เขาตายขึ้นมามื้ออื่นเฮาบ่มีที่พึ่ง ทุกอย่างเป็นโมฆะเฮาบ่มีสิทธิ์อิหยังอีกเลย ถ้าเฮามีผู้ชายเฮาโสดเฮาสามารถคบผู้ชายได้หลายคน อันนี้เว้าแค่เฮาเว้าเบาๆห้าร้อยหกร้อยคนนี่ ฟังแค่เฮาฮู้หม้องนี้เหยียบหม้องนี้ อย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกคนอื่น บูชาเลยค่ะ ดีจริงค่ะ ถอนทุนได้ ในครั้งเดียวค่ะ จองแม่ ของแม่ดีจริงๆรุจาภาขอบคุณค่ะลูก ขอให้หนูหมาน ขอให้หนูเฮง บูชาไปอย่าไปคิดหลาย ข่อยก็ยังใส่ของ เห็นข่อยเป็นจั่งซี้เจ้ารู้บ่เวลาที่ฉันไปถ้ำหรือว่าไปรอของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปรอไปแย่งของมาให้พวกเธอนี่เธอรู้ไหมฉันเจอใคร เจอระดับแบบคุณหญิงคุณนายนั่งรถมานี่มีแต่รถหรูหรามาเฮา มีรถเบนซ์รถอาพาร์ทมีบอดี้การ์ดมีทุกคนมาดูแลเขามาลองของเท่านั้นขนาดว่าเขาสวยที่สุดเขายังหาของดีไปใส่ เพราะเขารู้ว่าความสวยไม่ได้หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้ว่า แถวบ้านโนนหินแฮอีหวึง ถือผู้ชายเปหนักถือผู้ชายเปห้าสิบล้าน หน้าตาก็บ่ได้เขาวินปานนั้นได้สี่สิบห้าสิบล้าน กันยามมันมีของดีมันไปเข้าแถวเอาอยู่ปุ่นอยู่สุรินทร์ปุ่นของหมดยังคะแม่สีผึ้งเพิ่งเข้ามานะจ๊ะสีผึ้งเพิ่งเข้ามาสีผึ้งเขมรไปเอา สีผึ้งเพิ่งมา แต่ว่าพวกเอ่อ ไอตัวนี้หมดแล้วไม่ต้องถามหานะคะงดโอน พระอีงาง แม่งะเขมรสายขาวเบิดแล้วบ่ต้องมาบ่ต้องถามคือว่าถ้าบอกว่าของมากคือฟ้าวเอาถ้าบ่เอามันก็สิบ่ได้ของ ก็สิยืดเยื้อไปอีกนู่นแหละชีวิตพุ่นแหละหาซื้อหมักทุเรียนกินโลดมื้อละสิบโลก็บ่บ่หมาน ซื้อมื้อละสิบโลก็บ่หมานหมักทุเรียน แต่ว่ามันแซ่บเข้าใจอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้เรียกให้ผู้ชายเขามาหาเฮาเฮาก็ต้องเสริมทุกสิ่งทุกอย่างความสุขเฮาด้านอาหารด้านนู่นด้านนี้ เข้ามาแต่ความสุขอีกแบบนึงนั่นก็คือการได้รับเงินจากผู้ชายการถูกผู้ชายเอ็นดู เฮาเป็นแม่ค้าออนไลน์เฮาก็ใส่สีผึ้งมหาเสน่ห์แต้มปากเฮาแล้วก็เว้า มีน้ำขายน้ำมีรถขายรถเขาสิขายทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เฮาเขาฮักเฮา จ้าพระอีหง่างจ้ะกันภาษาอีสานเนาะเนาะพระอีหง่างแต่เบิดแล้วเด้อเบิดแล้วเบิดเกลี้ยงค่ะเกลี้ยงเนี่ยเกลี้ยงโพดเกลี้ยงเดียวเอามา สองพัน เหรียญเกลี้ยงตับแล้วก็บ่มีอีกแล้วเด้อพระอีหง่าง เอ่อปล่อยไปพันห้า เกลี้ยงตับ เกลี้ยงภายในจากมือขามคืนสองสามคืนนี่แหละเบิดเลยนะ คุ้มคุ้มราคาสีผึ้งแล้วค่ะแม่ได้ทองห้าบาทได้แบบงงๆหยกมณี หยกมณีขอบคุณค่ะ สาบานได้ทุกรีวิวคือของจริงทุกคนที่เขามาคือของจริงบ่มีหน้ามาสาบานเด้อสาธุ ก็คือเขามีความสุขเขาจะมาเว้าสู่เราฟัง หาลางคนนี่ได้หลายสุดนี่ ลูกเจ้าของบางสิ่งบางอย่างอยู่ในกรุงเทพ ให้หกล้าน เราบ่ได้เว้าสู่เราฟังดอกแต่ว่าหมู่เรามาเว้าสู่เราฟังเราก็เลยว่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าการที่เราให้เครดิตครูบาอาจารย์รีวิวแบบนี้นะคะก็คือยกย่อครูบาอาจารย์เรามีแต่สิมันไปหน้า เฮาอย่าไปย้านผู้ใดเขาก็มู่กันทั้งนั้นแหละเฮาอย่าปฏิเสธเลยในหน้าที่นี้ความสวยบ่ได้หยุดอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นบ่สวยๆบ่หมานมีเยอะแยะแตกโคบๆแตกวื่นๆคักกว่าฝูงหมา mindset หรือว่าความคิดของผู้ชายที่เขามีเงินเยอะๆแต่เขาบ่ให้เฮาเป็นหยังเขาคือบ่ให้เฮาอีกหนึ่งนาทีฉันสิเว้าสู่ฟังค่ะว่าเขาคิดแบบใดในฐานะที่ผู้ขาเป็นกูรูแล้วก็เดทผู้ชายมาห้าพันคนห้าล้านคนในชีวิตฉันฉันจะบอกว่าเขาบอกฉันวางใดเขาฮอตคือบ่ให้เงินผู้หญิงเขามีเงินหลายเขาคือบ่ให้มีอยู่สองกรณีค่ะฉันจะบอกได้หนึ่งนาทีค่ะค่าเที่ยวจ้ะซื้อให้สิไปจำนำแล้วล่ะก็บ่แพงดอกล้านกว่าบาทเขาให้มากก็ไปขายเบิดแล้วจ้ะเป็นคนบ่ค่อยออกสังคมและบ่ได้จำเป็นกับของสิ่งพวกนี้แต่ว่าอันนี้ก็เก็บไว้เพราะว่าเขาเจ้าให้มาก็บ่แพงแล้วล้านล้านสองล้านสามนี่มั้งจำบ่ได้อ๋อบ่แม่นว่าอวดบ่แม่นว่าบ่แพงแต่ได้มาฟรีมันเลยบ่แพงเพราะฉันบ่ได้จกเงินจักบาทคนอื่นใส่พุ่นเรือนละห้าล้านเรือนละสิบล้านไปถามพี่ป้อมสิพี่ป้อมแพงกว่าฉันอีกฉันไม่สู้พี่ป้อมเลยนะแล้วฉันจะว่านาฬิกาฉันแพงได้ไงฉันอายอายคนที่เขาใช้เอ่อใช้ไอ้ที่มันแพงกว่าฉันฉันอายเขาพี่ป้อมเขาจะดูถูกฉันเลยว่ากระจอกเขาจะพูดอย่างนี้เลยจะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกรณีที่ผู้ชายเขาไม่เปย์เรานะคะอัปเดตล่าสุดนะคะการที่ผู้ชายบ่ให้เฮาเนี่ยผู้ชายส่วนหลายเขาบอกว่ามันจะมีสองแบบหนึ่งเขาอยากลองผู้หญิงว่าผู้หญิงมีความจริงใจกับเขาไหมเขาอยากลองเขาก็เลยต้องการได้ดูใจกันอีกหน่อยนึงถึงจะได้รู้ว่าควรจะ invest in this girl or this lady บอนะคะเขาสิใช้เวลาจักหน่อยอีกประเภทหนึ่งที่บ่เปย์ก็คือว่าฉันจีบผู้หญิงซุมื้อฉันบ่ได้จำเป็นที่จะต้องเปย์เลยคนที่ฉันบ่เปย์ฉันไปหากินเขาก็ได้โจ๊กที่มีเขาได้ซุมื้อฉันไม่ได้มีความต้องการหรือไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปย์เลยอันนี้คือความคิดของผู้ชายบางคนสิ่งที่ทำให้เขาเปย์นั่นก็คือเคมีที่มันตรงกันอย่างมากอย่างจังอย่างแรงบ่ว่าสิเป็น movement ของเฮาการเฮานั่งเฮานั่งอยู่สิเฮาไปกินผู้หญิงคนอื่นผู้หญิงคนอื่นอาจจะกินแบบนี้ อืมอร่อยอะพี่ แต่คนที่เขาจะเปย์น่ะรู้ไหมกินยังไง หยิบแก้วมา อุ้ย อุ้ยแก้วน่ารักจังเลย ไม่เคยเห็นแก้วอย่างนี้เลยนะคะ อืม อุ้ยไวอุ้ยไวอุ้ย มันมีฟอง หูย รสชาติเก๋มากเลย It's so lovely so tasty ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือการที่เรา appreciate กับสิ่งของที่เราไปเดทกับเขา นาทีที่เราไปเดทกับเขา มันมีแค่น้อยนิดที่เราจะ impress กัน ก็คือการทำให้เขาเนี่ยหลงเฮาทำให้เขาเนี่ยเห็นว่าเฮาประทับใจในตัวเขา เฮากินปุ๊บ เฮาซิมเฮาแบบโอ้ยแซ่บคัก ถึงแม้ในใจแบบว่าเราเขาแซ่บผู้นี้แบบปอบเมื่อยกะซามเฮาเก็บไว้ในใจ โอ้ยแซ่บขอบคุณค่ะ แล้วก็เฮาก็เซ็ตแก้วจักหน่อยเฮาเอาใจใส่รายละเอียดบนโต๊ะอาหาร อันนี้คือทักษะการที่แบบว่าผู้ชายเขาสิมักเขาสิเห็นจริตเฮาเขาสิเขาสิเอียงหัวจักหน่อยแล้วเขาบอกว่า อุ้ยมันแซ่บขอบคุณนะ อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมต่างกันไหม ขอบคุณค่ะแบบ อย่างเงี้ย เงี้ยดูดีอ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเล่นๆ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปหมายความว่า ผู้ชายเขาจะเปย์เฮาถ้าเห็นเขาเห็นความอบอุ่นในตัวเฮา เห็นความน่ารักเห็นความ อ่าสามารถที่จะเป็นภรรยาเขาได้ในอนาคตนะคะบ่แม่นสิสวยๆไปวันๆคนสวยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเฮาสิมีความมั่นใจเกินไปเฮาสิบ่มีความอ่อนหวานน่ารักความละมุนเหลืออยู่เพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาสวยเฮาเฮาเฮ็ดจั่งใดก็ได้เขาก็สิมักเฮาบ่แม่นจ้ะคนที่เขาเปย์นะก็คือเขาเปย์ผู้หญิงที่มีความสวยความ อาจจะบ่ต้องสวยเต็มที่แต่ว่ามีความอ่อนโยนมีความแบบ น่ารักตลกขบขัน และก็มีความ เอ่อเอาใจใส่รายละเอียดแบบถามเขาว่าเขาแซ่บบ่บ่แม่นว่าคนสวยอะส่วนหลายจะไปนั่งเล่นโทรศัพท์จั่งซี้ ฉันสิถ่ายรูปฉันงาม อ่ะ อ่า อ่า บางดูบางบางครั้งอ่ะมันดูไร้สาระสำหรับผู้ชายอ่ะผู้ชายเขาบ่ได้มามองเห็นแบบว่าความเรื่องแบบนี้น่ารักแต่ว่าโลกโซเชียลอาจจะใช่เราอาจจะถ่ายรูปพวกนี้ไปลงโซเชียลเพื่อให้เพื่อนๆเราอ่ะเห็นว่าเราอ่ะโอ้ยแบบชีวิตที่ดีแต่ในนาทีนั้นเป็นนาทีที่เราจะปิดจ็อบนะคะนาทีที่เราจะปิดจ็อบเรามีอะไรโชว์ได้เราต้องโชว์แล้วก็เอาใจใส่คู่ที่เราเดทด้วยนะคะเราจะได้ไม่ฟาวทำไมเราจะต้องใส่ใจขนาดนั้นล่ะแม่ก็หนูไม่ได้ชอบเขานี่ไม่ใช่ถึงแม้ว่าคนนั้นเนี่ยที่เราจะไม่ชอบเขาก็ตามแต่เราไปออกเดทแล้วถ้าเกิดว่าเขาปฏิเสธเราหรือว่าเขาอะไม่เลือกเราเราจะเสียเซลล์ค่ะเขาจะเริ่มเสียความเป็นตัวตนของตัวเองทั้งๆที่ตัวเองสวยแต่ถูกผู้ชายทิ้งเขาสิเสียความมั่นใจไปโดยปริยายเลยหรือเขาสิเสียมิตรภาพดีๆนะคะดังนั้นเนี่ยจากไปก็ให้เขาคิดฮอดก็คือเสริมสร้างความน่ารักความมีเอ่อเป็น professional ของเฮาความมีเอ่อละมุนละไมเอาใจใส่เขานะคะถึงแม้บ่เห็นกันอีกก็ให้เขาได้คิดฮอดเฮานะคะผู้ชายสิเลือกเปย์ก็คือว่าเขารู้เลยว่าเขามีหยังกะเขาเดทเขาต้องการโตเฮาเช่นอย่างเช่นว่าเฮานมใหญ่หัวจุกเขาโผล่เขามีความแบบว่าเอ้ยนั่งข้างๆเขาเห็นนมเขาแล้วเขาอยากดูดหัวนมเขาอยากไปต่อเขาเขาสิเปย์เขาเลยอันนี้ก็คือว่าต้องประกอบกันทุกอย่างทั้งความอ่อนหวานแจ่มใสบ่แม่นว่าเฮาสิเป็นคนอ่อนหวานจนถึงขนาดว่าไม่มีความเซ็กซี่อยู่เลยเจ้าอาจจะนุ่งกระโปรงสั้นๆแบบนี้แล้วเจ้าก็ใส่จีสติงแบบนี้เจ้าก็ดึงจีสติงต้นหนาเขาแบบนี้ก็ได้แล้วก็ปิดนิดนึงแบบนี้แม่นผมกับเปเห็นบ่เห็นผู้ชายสายเปกับเขามาแล้วเอาเขาไปเป็นผัวไหมฉันดึงออกมาสิฉันสามารถเฮ็ดจั่งซี้ได้นี่เจ้าสามารถเฮ็ดอย่างที่เซ็กซี่ต่อหน้าเขาได้จะมีความเซ็กซี่ยั่วยวนอยู่ในตัวเจ้าบ่แม่นสิเป็นว่าอ่อนหวานอย่างเดียวมันอาจจะน่าเบื่อแต่อ่อนหวานนิดนึงแล้วก็หีเขียวนิดนึงอะคือบวกบวกอะอ่อนหวานห้าสิบเฮเคียวเฮียวคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ you gonna be perfect woman ค่ะอ่าจกจีสติงนี่มันเซ็กซี่แล้วค่ะเยปาคู่สอนเธอต้องหัวล้านหีโล่นเกินคู่แบบนี้ไปไม่ได้ไกลหรอกจะถูกผู้ชายเทตั้งแต่หน้าปากซอยจะถามนี่ในสายตาเธอเธออาจจะดูทุเรศแต่เธอเป็นผู้หญิงยายปาผู้ชายเขาไม่ได้คิดแบบเธอเขาเห็นฉันโจกแบบนี้เขาสิจินตนาการไปถึงวันแต่งงานเลย เราไม่ต้องไปสนใจชะนีนะ ถ้าเราจะทำอะไรในชีวิตเรา ถ้าเราจกจีสติงออกมาชะนีอาจจะมองดูว่าเราแลดร่านกะรีดอกทอง แต่ผู้ชายเขาคำนึงถึงวันแต่งงานแล้วแหละค่ะอีดอก ผู้ชายเขากำลัง imagine ถึง wedding party และอีดอก หัดพลิกแพลงบ้าง คือฉันเนี่ย ฉันกับเป็นห่วงพวกเธอนะ ถ้าวันหนึ่งฉันไม่ได้นั่งอยู่ดินเนอร์ แล้วเธอจะแก้สถานการณ์ในชีวิตเธอได้ยังไง อ๋อฮะ ฉันถึงบอกไง ให้สวดมนต์เยอะๆ ให้กราบพระเยอะๆ จะได้มีสติปัญญา เทวดาจะได้ช่วยเหลือในบางวันที่คับขันที่ฉันไม่ได้อยู่ด้วย ใจกันอยู่แล้วนะคะ มีบุญค่อยสิได้ของไปบูชา เอาสีผึ้งเสน่ห์เขมรสูตรพระปาโบราณปลุกเสก สูตรเขมรดังเดิม เอาไปลองเอาไปใส่ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถามว่าแพงไหม ถ้าคุณได้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ไปใช้ไปลอง คุณได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเกินคุ้มละค่ะไม่ต้องไปคิดหลาย คิดหลายเสียเวลา เสื้อไปโลดค่ะ ไปจากเด็กบ้านหน้าเด็กบ้านนอกคอกหน้าบ่มีหาอย่างเลย ชีวิตดูดีได้ย้อนครูบาอาจารย์นะคะ เวลาสิข้อหาผู้ชายว่าอังกฤษว่าเป็นตะกี้แต้มปากน้อยเดียว ยิ้มไหมคะ แล้วก็ hello hello good morning good afternoon ฮักอะไรคือสิตายอุ่นมาให้แตกวุ่นๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ เจอกันหลังไลน์แล้วกัน บ๊ายบาย